นี่คือบทสรุปเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่ สาม ในรูปแบบใหม่ครับ จอห์น ซิมสัน นักข่าวสงครามระดับตำนานของ บี บี ซี เตือนว่า โลกเราเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ สาม แล้วนะครับ แต่มันไม่ใช่สงครามที่ยิงกันด้วยอาวุธทำลายล้าง แต่เป็นสงครามเย็นยุคใหม่ ที่ใช้เศรษฐกิจ การทูต และการทหารเป็นเครื่องมือแทน ประเด็นแรกเลย คือการเปลี่ยนท่าทีครั้งใหญ่ของอเมริกาครับ ถ้าโดนัลด์ทรัมป์กลับมาอีกครั้ง นโยบายแบบอเมริกาต้องมาก่อน หรือ isolationism จะเข้มข้นขึ้นมาก ยุทธศาสตร์ความมั่นคงฉบับใหม่ของเขา มองว่ายุโรปอ่อนแอลง และถึงแม้จะอยากให้ยุโรปเข้มแข็งขึ้น แต่ก็ต้องเป็นในแบบที่อเมริกาต้องการเท่านั้น ความสัมพันธ์ที่เคยแน่นแฟ้น ก็เลยเริ่มสั่นคลอนครับ ประเด็นที่ สอง ยุโรปเลยตกที่นั่งลำบากเลยครับ คือต้องเจอปัญหารอบด้านเลย ทั้งสงครามรัสเซียยูเครนที่ยังยืดเยื้อ ไหนจะความสัมพันธ์กับอเมริกาที่ไม่แน่นอนอีก ทำให้เนโต้กังวลว่า รัสเซียอาจจะฉวยโอกาสนี้ ใช้สงครามรูปแบบใหม่ อย่างการไปตัดสายเคเบิลใต้น้ำซึ่งเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของยุโรปเลย ในขณะที่รัสเซียเองก็รอจังหวะอยู่แล้ว พร้อมจะเข้ามาขยายอิทธิพลทันทีที่อเมริกาถอย และสุดท้ายครับ ท่ามกลางความวุ่นวายนี้ จีนมองเป็นว่าโอกาสสำคัญเลย ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง มีเป้าหมายชัดเจนมากว่า ต้องพร้อมบุกไต้หวันภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เพื่อโชว์ power และกลบความกังวลเรื่องปัญหาในประเทศตัวเองที่มีมานาน จีนเลยมองว่านี่แหละ คือจังหวะที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำโลก สรุปก็คือ มหาอำนาจของโลกกำลังเปลี่ยนสมรภูมิรบครับ จากการใช้อาวุธ มาเป็นการใช้แรงกดดันทางการทูต เศรษฐกิจ และการทหารเพื่อช่วงชิงความเป็นใหญ่กันแทน